สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลแอนเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถขวัญใจหลายๆท่านแน่นอนสำหรับคันนี้ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Smart New นะคะเป็นตัว เอ ทีฟ ค่ะนะคะเป็นแบบซีดานนะ สวยครบเลยพี่ๆ คันนี้นะคะใครอยากดูรถตัวจริงนะคะ หรือจะทดลองขับเข้ามาได้เลยค่ะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เข้ามาติดต่อเซลแอนได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แอดบ้านเขียวได้ที่เบอร์โทรเลยนะคะ ถ้าท่านใดอยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ตรงนี้สอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันค่ะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำนะคะ ไฟด้านหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยสวยครบเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะได้เป็นสีดำ กระจังด้านหน้าสีดำนะคะ โลโก้ตัวรถเนี่ยเป็นสีโครเมียม สวยครบเลยค่ะ แบบลงตัวนะสำหรับคันนี้นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆเลยค่ะ คันนี้สภาพเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถือว่าใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ นี่ โลโก้ครบรอบ หกสิบ ปี Anniversary ของ Toyota ของเขาอยู่ด้านนี้ด้วย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยค่ะ สวยครบเลย สีนี้ต้องบอกก่อนว่ามาเร็วไปเร็วมากๆพี่ๆนะคะ กุญแจก็ smart keyless ให้เรียบร้อย กระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานเลยค่ะนะคะ สวยมั่นใจได้เลยคันนี้ไม่มีชนข้างชนหนักแน่นอนนะคะ และที่สำคัญไม่มีรับประกันว่าไม่มีชนเลยสำหรับคันนี้ ด้านท้ายนะคะ สวยครบทุกจุดเลยค่ะ ไฟท้ายรมดำมาให้เล็กน้อยนะคะ เพื่อการใช้งาน แบบสว่างสดใสด้วยเวลาเดินทางกลางคืนนะนะคะด้านท้ายเห็นไหม มีไฟแบบ daytime ให้ด้วยค่ะพี่ๆ สวยครบเลยนะคะ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะ กล้องถอยก็มีมาให้ นี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ชุดแต่งก็มีมาให้เล็กน้อยแบบลงตัวน่ารักเลยค่ะ คลิปฉลาม shark fin มีมาให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี อ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันนิดนึง อ่า ด้านในของเขานะคะ ค่อนข้างกว้างเลยค่ะพี่ๆขานะคะ กว้างขวางเลยสำหรับคันนี้นะคะ ใส่กระเป๋าสัมภาระเนี่ยได้เลย สามถึงสี่ ใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางต่างจังหวัดนะคะ หรือท่องเที่ยวแบบครอบครัวนะสำหรับคันนี้นะคะ ไปกันได้แบบสบายแน่นอน ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะคะ อยู่ครบแม่แรงนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินใดๆเลยค่ะพี่ๆนะคะ สวยครบเลยอ่ะเดี๋ยวดูด้านในนิดนึง นี่คานด้านท้ายนะคะ อยู่ครบเลยทุกจุดนะสำหรับคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอน อ่ะเดี๋ยวดู นี่ร่องน้ำต่างๆค่ะ ร่องน้ำของเขานะคะเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะคะซีลยางไม่มีแตกลายเลยนะคะไฟเดิมแท้โรงงานทุกจุดเลยค่ะพี่ๆขานะคะรอยน็อตต่างๆไม่มีงัดแงะขันไขใดๆสวยมั่นใจได้เลยค่ะใครชอบใครถูกใจคันนี้นะมาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับตรงนี้ ร่องน้ำต่างๆเม็ดอาร์ตนะคะนี่ กระจกก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบานสวยครบเลยค่ะคันนี้ใครชอบใครถูกใจนะอยากให้รีบเข้ามาเลยพี่ๆเพราะว่าไปค่อนข้างไวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ห้องคนขับนะคะกุญแจเป็น smart keyless นะคะแค่ถือกุญแจไว้ค่ะพี่ๆค่ะก็สามารถเปิดประตูได้เลยสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวไล่ไปจากฝาประตูเลยนะคะฝาประตูของเขานะคะอยู่สวยครบทุกจุดเลยค่ะคันนี้นะ อ่านี่ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สวยมั่นใจได้เลยค่ะคันนี้ไม่มีชนข้างมาแน่นอนนะคะฝาประตูจะได้เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวดูที่น็อต อ่าน็อตของเขานะคะน็อตต่างๆก็อยู่ครบทุกจุดค่ะไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆเลยมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ไม่มีชน ไม่มีถอดฝาประตูไม่มีถอดใดๆแน่นอนนะคะสติกเกอร์ต่างๆเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบสวยลงตัวเลยทีเดียวด้านในของเขานะคะจะได้เป็นเบาะหนังผสมผ้าค่ะสวยแบบกว้างขวางสะดวกสบายเลยสำหรับคันนี้นะคะตรงนี้ก็ตกแต่งด้วย บุด้วยหนังมาให้ด้วยนี่พี่ๆนะคะออปชั่นมีมาให้แบบน่ารักลงตัวแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะกันลื่นมีมาให้กันสัญญาณกันชนด้านหน้ามีมาให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะนี่ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กมีทั้งหมดหกใบสำหรับคันนี้หน้าจอได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยอ่ะมาเดี๋ยวจะนั่งให้ดู อ่ะมาค่ะเดี๋ยวขอนั่งให้ดูนะ ปุ่ม Engine Start อ่าพี่ๆดูที่หน้าจอเลยค่ะ นี่ อ่าหน้าจอแบบทัชสกรีนด้วยนะคะหน้าจอด้านกลางเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลนะคะหน้าจอด้านตรงนี้จะเป็นแบบทัชสกรีนนะ อ่าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอด้านกลาง หน้าจอด้านกลางแบบทัชสกรีนค่ะพี่ๆขานี่ เห็นไหมเชื่อมต่อได้เลยค่ะ นี่ค่ะอ่ารับสายวางสายเนี่ยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะสามารถใช้งานได้เลยสำหรับคันนี้นะคอนโซลก็ค่อนข้างกว้างเลยค่ะสะดวกสบายนะคะสวยครบเลยคันนี้นะคะ Air Auto นะคะนี่ นี่ค่ะ Air ก็สามารถนี่พี่จ๋า นี่แอร์นะอยู่ด้านนี้ พัดลมอยู่ด้านนี้ค่ะ อ่า เห็นไหม โอ้โห แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ด้านล่างก็มีชาร์จแบตมาให้ด้วยสำหรับคันนี้ เกียร์ออโต้ค่ะนะคะ เบรกมือแบบ manual แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีเท้าแขนให้ด้วยนะ สวยครบลงตัวเลยคันนี้ เบาะหนังตึงๆเลยค่ะนะคะ นี่แถมกล้องบันทึกด้านหน้าให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะ เจ้าของใหม่ได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ จัดมาให้เรียบร้อยนี่ กระจกกระจกก็พร้อมใช้ นะคะสวยครบเลย มีที่เก็บของให้ด้วยเล็กน้อยโอ้โหน่ารักจังเลยเนี่ยไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยค่ะเนี่ยฝ้าด้านบน ไม่มีคราบ ไม่มีรอยนะคะ ไม่มีรอยเจิมแต่งใดๆ สวยครบเลยค่ะ คันนี้นะคะ สามารถโดยสารไปได้เลย สี่ถึงห้า ท่านนะคะสำหรับคันนี้นะ สี่ถึงห้า ท่านโดยสารไปได้เลยค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ ก่อนจะไปห้องเครื่องนิดนึงขอ พวงมาลัยนะคะพี่ๆขาอาจจะมีคราบมีรอยบ้างนะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยแอนดูแลจัดการให้นะคะนะคะเป็นคราบการใช้งานร่องรอยการใช้งานแบบปกติเลยค่ะนะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยปรับได้ทั้งหมดสี่ทิศทางนะคะ เบาะนะคะสามารถเลื่อนนะคะปรับระดับตามคนขับได้เลยค่ะพี่ๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ระบบป้องกันนะคะเบรกอัตโนมัตินะคะเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะคะมีมาให้ได้ใช้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะถุงลมนิรภัยนะคะล็อกเด็กนะคะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้เรียบร้อยค่ะ ถือว่าระบบของเขาเนี่ยจัดมาให้แบบเต็ม steam เลยสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ มาถึงช่วงโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะสำหรับ Toyota Yaris เอทีฟ คันนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ หนึ่งจุดสอง Smart New เรียบร้อยนะคะ คันนี้หั่นให้จากป้ายแดงแล้วกว่าแสนบาทเลยค่ะนะคะวันนี้เราขายในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะเลขไมล์ใช้งานแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลค่ะ ใครอยากเห็นรถตัวจริงนะคะ เข้ามาได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลย เปิดทุกวัน เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ติดต่อเซลแอนได้เลย หรือจะ add บ้านเขียวที่เบอร์โทรก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานของพวกเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ